เป็นโรคที่เกี่ยวกับตัวของจอประสาทตานะครับ ซึ่งจอประสาทตานี้ก็คือเป็นผืนประสาทนะครับที่อยู่ทางด้านหลังของลูกตาเนี่ยนะครับเกิดการหลุดลอกตัวออกมา ลักษณะนี้จะคล้ายๆกับตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยหลุดออกจากกะลานะครับผมในโรคของจอประสาทตาลอกเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงสูงนะครับถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยจะทำให้ตาบอดได้ เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะครับตามอายุภายในลูกตานะครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเกิดจากการที่น้ำวุ้นภายในตาเนี่ยมีการดึงรั้งในส่วนของจอประสาทตาจนเกิดการฉีกขาดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยประสาทตาก็เกิดการหลุดลอกตามมา คนไข้เนี่ยก็มักจะมาด้วยอาการตามัวลงทันทีนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการของภาพหายเป็นบางส่วนนะครับบางคนก็หายดำมืดไปเลยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่คนที่อายุนะครับเกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาวะจอประสาทตาลอกเนี่ยนะครับเป็นผลพวงของการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติในลูกตานะครับอันนี้เป็นสาเหตุหลักกลุ่มเสี่ยงหลักนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีเรื่องของเบาหวานขึ้นตาในระยะสุดท้ายนะครับผมแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มที่อาจมีประวัติในการผ่าตัดตามาก่อนนะครับกลุ่มที่สี่นะครับก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีประวัตินะครับได้รับการกระทบกระแทกที่รุนแรงนะครับที่ศีรษะหรือว่าที่ดวงตาโดยตรงมา คนไข้ที่มีโรคจอประสาทตาลอกนะครับเกือบทั้งหมดเนี่ยต้องได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดตานะครับผมเพื่อที่จะแปะนะครับในส่วนของจอประสาทตาเนี่ยกลับไปที่ลูกตาเหมือนเดิมนะครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยการฟื้นตัวหลังผ่าเนี่ยกินเวลาหลายเดือนกว่าการมองเห็นจะเริ่มดีขึ้นนะครับผม โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ที่มีภาวะจอประสาทตาลอกเนี่ยมักจะมีอาการนำมาก่อนนะครับซึ่งอาการที่นำมาก่อนเนี่ยก็มักจะมีเรื่องของการอยู่ดีๆเนี่ยมองเห็นแสงไฟแลบมองเห็นเป็นตัวจุดดำลอยไปลอยมาเกิดขึ้นทันทีนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมีอาการพวกนี้มาเนี่ยแนะนำให้มาเข้ารับการตรวจจอประสาทตาก่อนว่ามีภาวะจอประสาทตาลอกหรือไม่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมุติยังไม่ลอกมีแค่เรื่องของการฉีกขาดก็สามารถทำการรักษาได้ด้วยการทำเลเซอร์โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดศูนย์ BrightView Center นะครับเป็นศูนย์ที่รักษาโรคเฉพาะทางทางด้านจอประสาทตานะครับสามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์ของเรานะครับผม